สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ไซยบุรีนะจำได้ไหมครับ ผมพูดไว้ในหนึ่งคลิปแบบว่า สปปลาวเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ผมมาที่ไซยบุรีเพราะว่าผมมาโดยในนามของสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพนะ มาดูโรงเรียนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูโรงเรียนกันนะฮะที่สมาคมมิตรภาพเนี่ยเขาสร้างโรงเรียนไว้ที่ไซยบุรี แต่มีมีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าพี่มาไซยะแล้วเนี่ย พี่อยากดูโรงไฟฟ้าพลังน้ำไหม แล้วเราเคยพูดไปหนึ่งตอนไงใครจะยอมอยากมาดูเลยจริงๆแล้วโชคดีมากๆเลย คือวันนี้เขาเชิญคุณอาอนุภาพมานะ มาเล่าให้เราฟังไปะเราไปดูกันเลยครับ นี่ไงคุณอา
สวัสดีครับ
คุณอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโชคดีมากๆเลย ที่มาเจอคุณอา คุณอามาที่นี่อยู่ที่นี่เหรอครับ หรือว่า
ผมผมอยู่ในช่วงก่อสร้างครับแล้วก็ตอนนี้กลับไปอยู่กรุงเทพแล้วครับ
เหรอฮะ อ๋อ ใหญ่มากๆเลยอ่ะ
ครับ
ซึ่งแบบไม่เคยเห็น ผมเคยเห็นแต่ในรูปในคลิป มาเห็นที่นี่แล้วแบบอืม
ลักษณะสำคัญเนี่ยนะครับเอ่อเราเรียกกันว่าโรงไฟฟ้าแบบน้ำไหลผ่านอันนี้คือโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบน้ำไหลผ่านหรือภาษาอังกฤษเขาก็เรียก
อืม
run off river
อืม
เราดูง่ายๆเลยนะครับทางด้านหน้าโรงไฟฟ้าเราเนี่ยอยู่น้ำยังคงอยู่ในลำน้ำถึงแม้ระดับจะสูงขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้สูงไปกว่านี้
อืม อืม
คือไม่สูงเกินกว่าที่เคยเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำไชยบุรี เป็นโรงไฟฟ้าแบบน้ำไหลผ่าน หรือ Run off River การเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าจะดำเนินการตามอัตราไหลในลำน้ำโขงณเวลานั้นๆ และต้องรักษาระดับน้ำหน้าโรงไฟฟ้าให้คงที่ตลอดเวลา นั่นคือมีน้ำไหลเข้ามาเท่าใด ก็ปล่อยผ่านเครื่องผลิตไฟฟ้าหรือผ่านบานประตูระบายน้ำไปเท่านั้น จึงไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพการไหลในแม่น้ำโขงด้านท้ายโรงไฟฟ้าแต่อย่างใด
นี่แหละครับก็จะเป็นอย่างนี้ไปลำน้ำธรรมชาติเมื่อก่อนก็จะเป็นลักษณะนี้ท้ายน้ำก็จะเป็นนี้ทางด้านโน้นนะครับก็จะเป็นร่องน้ำลึก
ครับ อืม
เป็นร่องน้ำลึกในฤดูแล้งการเดินเรือก็จะยากนิดนึง
อืม
ตรงเนี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นพอยกระดับน้ำขึ้นมาอย่างนี้ตอนนี้การเดินเรือสามารถที่จะทำได้ตลอดทั้งปีตรงนั้นนะคือทางระบบทางปลาผ่านคือเราจะต้องอำนวยความสะดวกให้ปลาสามารถที่จะเข้ามาผ่านโครงสร้างของเราไปได้ตลอดความกว้างของลำน้ำเพราะฉะนั้นจากฝั่งนี้ไปจนถึงฝั่งนู้นจะมีจุดให้ปลาเข้าอยู่ตลอด
อ๋อ
ความยาวโดยที่เราทำยังไงปลาถึงจะเข้าได้
ครับ
เราก็ต้องปล่อยน้ำมาล่อก็คือนำทาง
นำทางให้เขาผ่าน
ใช้น้ำนำทางเพื่อให้ปลารู้ว่าจะไปยังไงมายังไง
โอ้ดีนะคิดลึกมากเลย
จนกระทั่งเขาไปถึงนู่นถึงระบบทางปลาผ่านหลักเราก็จะอำนวยความสะดวกให้ปลาข้ามไป
ครับ
ที่นี่คิดเยอะมากๆเลยนะครับ คำนึงถึงผู้คนชาวบ้านที่อาศัยสามารถใช้ชีวิตกันได้แบบปกติ เดินเรือไปมาได้ และสิ่งสำคัญก็คือ ปลาที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ก็ต้องผ่านไปผ่านมาโดยไม่เป็นอันตราย และยังแพร่พันธุ์ได้เหมือนปกติ
เนี่ยเราต้องใส่หมวกนะ เพราะว่า พี่เขาอ่ะจะพาเข้าไปดูข้างในเลยอ่ะ ซึ่งคนธรรมดาไม่สามารถเข้าไปได้นะ คุณพี่จริงๆเลยครับ
ครับ
ไปพี่
ยินดีครับ
พิเศษจริงๆ
บริเวณนี้คือการสุ่มนำปลาเข้ามานะครับ ตรงทางปลาผ่าน ว่ามีปลาอะไรบ้าง สายพันธุ์อะไร เพื่อสุ่มดูคุณภาพชีวิตของปลาที่มีขนาดและสายพันธุ์ มันจะบ่งบอกถึงสมดุลของธรรมชาติ
ตรงนั้นอะไรอะพี่
อ่าตรงนั้นคืออ่าศาลากลางน้ำซึ่งเป็นวิหารหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ เรามีพระอยู่ พระองค์นี้คือพระศักดิ์สิทธิ์ของ ความจริงแล้วเนี่ย ต้นตอท่านก็มาจากหลวงปู่สวงที่ยโสธร รูปแบบของท่านเลยนะครับ หล่อที่นี่ครับเพราะตามข้อกำหนดของรัฐบาลก็คือจะต้องมาทำการหล่อที่นี่ไม่สามารถที่จะเอา ศิลปะวัตถุที่หล่อเสร็จแล้วเข้ามาโดยง่ายก็เลยมาหล่อที่นี่ โดยที่รูปแบบก็คือเป็นรูปแบบของหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ซึ่ง ที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำของกฟผ.ทุกแห่งก็จะมีหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์
ครับ
เราก็ให้ความเคารพท่าน ในฐานะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ คู่กับพลังน้ำเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
อื ม จริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะข้างนอกเนี่ย
ครับ
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลย เราก็นึกว่าพลังงานก็คือผลิตไฟฟ้าอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วยังมีปลีกย่อยอีกเต็มไปหมดเลย
ครับครับ ก็ก็จะมีหลักการเพราะว่าเราออกแบบเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงข้อกำหนดของ เอ็ม อาร์ ซี หรือคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง
ครับ
เขาจะกำหนดไว้ว่าหนึ่งคือจะต้องให้อำนวยความสะดวกให้เรือสามารถที่จะข้ามไปข้ามมาได้โดยสะดวก
อืม
สองก็คือตะกอนจะต้องสามารถระบายผ่านลงไปได้โดยสะดวก
อืมฮึ
สามก็คือ ปลาจะต้องสามารถอพยพ ไปมาได้ทั้งสองด้านตามปกตินะครับ ทีนี้ในเรื่องการผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องของผลพลอยได้จากการที่เราปล่อยน้ำให้ไหลผ่านไปเฉยๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับโรงไฟฟ้าเราเนี่ยกังหันที่เราใช้ก็เราก็พยายามคิดว่าทำยังไงเราถึงจะเอาหลักการของเป็นมิตรกับปลามาใช้ ก็คือโรงไฟฟ้าที่มีกังหันแต่กังหันนั้นเป็นชนิดที่เป็นมิตรกับปลา
อืมยังไงนะพี่ไม่เข้าใจ
ก็คือปลาที่ผ่านในตัวกังหันเนี่ยจะต้อง ได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตามทฤษฎีที่เราศึกษามาก็คือ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ จะสามารถผ่านไปได้โดยสะดวก
จริงดิยังไงพี่
ที่ที่ผ่านเข้าไปในกังหันนะเพราะว่าที่เราเลือกนะครับหลักการของกังหันชนิดนี้ก็คือหนึ่งความแตกต่างระหว่างระดับน้ำทางด้านซ้ายมือนี่นะครับกับขวามือนี่มีไม่มาก
อ่าอ่า อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นความดันก็จะไม่มากก็จะไม่เป็นอันตรายกับปลา
คือจริงๆอ่ะไหลไม่ได้
ไหลอันนี้ไหลเอื่อยๆไปอย่างนี้ครับไหลเอื่อยๆ
อ่า อันนี้คือเอื่อยไปเรื่อยอ๋อโอเค
ที่ทำให้เอื่อยๆอย่างนั้นได้ก็คือหนึ่งความแตกต่างของระดับน้ำนี่น้อย
อ่า
สองก็คือกังหันน้ำที่เราใช้นี่เป็นชนิดพิเศษ ซึ่งมีใบพัดจำนวนน้อยเพื่อลดโอกาสที่ปลาจะไปกระแทกกับใบพัด
มีช่องว่างเยอะ
มีช่องว่างสามก็คือรอบการหมุนต้องน้อยๆเพื่อไม่ให้ปลาเกิดปั่นป่วน
อ๋อให้เขาจังหวะให้เขาทาง
ให้เขาสามารถที่จะไปตามแรงนั่นได้ไม่เหวี่ยงไปกระแทกนู่นกระแทกนี่
อือหือคิดเยอะเนี่ย
นะครับ อันนี้ก็คือ โรงไฟฟ้าที่เราเรียกกันว่าเป็นมิตรกับปลา
ครับ
นะครับ โรงไฟฟ้าชนิดนี้เนี่ยสามารถที่จะผลิตไฟได้ตามอัตราการไหลในแม่น้ำ
อืม
คือเราไม่สามารถที่จะเก็บ น้ำเอาไว้ได้เลย มาเท่าไหร่ต้องปล่อยออกไปเท่านั้นมาเท่าไหร่ต้องปล่อยออกไปเท่านั้น
อย่างนี้แสดงว่าถ้าพี่ใช้ ใบพัดน้อยช่องว่างเยอะการผลิตไฟฟ้าก็น้อยลงดิ
ก็คือ ประสิทธิภาพของกังหันเนี่ยเรายอมให้ลดลงไปได้บ้างนะครับเพื่อหนึ่งละให้เข้า concept ของเป็นมิตรกับปลาคือ Fish Friendly Turbine นี่แหละมาอันดับหนึ่งเลย
อืม อืมฮึ
ในการเดินเครื่องก็เหมือนกัน
อืม
ปริมาณน้ำที่เราปล่อยอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย
ครับ
อันดับแรกเลยคือน้ำล่อปลา
อืมฮึ
ไม่ว่าจะเดินเครื่องได้หรือไม่ได้ต้องปล่อยน้ำล่อปลาไปก่อนละ
อืมฮึ
หนึ่งอย่าง ที่เกินจากนั้นผลิตไฟฟ้า
อืม
ถ้าผลิตไฟฟ้าแล้วน้ำยังไหลเข้ามาเยอะอยู่เปิดบานประตูระบายน้ำเพื่อให้ไหลเข้ามาเท่าไหร่ปล่อยออกไปเท่านั้นเท่ากันเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นจากบริเวณนี้เป็นต้นไปท้ายน้ำนี่นะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบการไหลของน้ำไม่ได้เปลี่ยนความเร็วน้ำไม่ได้เปลี่ยนอัตราไหลเลย
แต่จริง
ครับ
เห็นเลยว่า อัตราการไหลของน้ำนี่ก็ เหมือนปกตินะ
เหมือนปกติครับเหมือนปกติก็ไหลอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนักเพราะว่าระดับจะสูงขึ้นมาหน่อยกว้างกว่าทางด้านล่างนิดหน่อย
ครับ อ่าตอนนี้คือผลิตนะ
แต่ว่าฤดู
ยังครับพี่
ผลิตอยู่ครับตอนนี้เดินเครื่องผลิตอยู่ครับผลิตอยู่ครับตอนนี้ผลิตไฟฟ้าอยู่เลย
ตอนนี้ผลิตอยู่ใช่ไหม
คือถ้าฤดูน้ำหลากมานี่นะครับทางด้านท้ายน้ำเนี่ยน้ำก็จะเอ่อขึ้นมาก็จะเห็นกว้างๆแบบนี้
ครับ
เนื่องจากฤดูนี้เป็นฤดูแล้ง น้ำไหลมาน้อยเพราะนั้นก็จะจะเห็นอย่างนี้ นะครับ
วันนี้ผมรู้สึกดีที่ได้มาเห็นการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำพลังสะอาดกับตา ซึ่งจริงๆแล้วคนทั่วไปไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ แต่พอมาได้รู้มาได้เห็น และพบว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยมีการจัดการที่ดี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และผ่านความเห็นชอบทุกขั้นตอนเป็นไปตามข้อแนะนำและกระบวนการที่ถูกกำหนดโดยคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ เอ็ม อาร์ ซี และรัฐบาลลาว เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ในการผลิตไฟฟ้าให้กับประเทศไทยและสปปลาว ได้อย่างมีคุณภาพแล้ว ยังสอดคล้องกับทิศทางพลังงานโลกในอนาคต พลังงานสะอาดนั่นเองคราวหน้าเราจะไปไหนจะไปทำอะไร ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ